此生月如水中月，心安比月。
เป็นไงบ้าง
ชีพจรของหูหยิน เพราะโรคสะสมที่ทำให้ลมปราณในไตเสื่อมหลอดเลือดขาดความอบอุ่น ทำให้ตั้งครรภ์ยาก
ควรทำเช่นไร
ดังนั้น การที่หูหยินตั้งครรภ์ได้ ถือเป็นโชคดีอย่างยิ่ง
ตั้ง ตั้งครรภ์แล้ว
ขอรับ
โซกู เรามีลูกแล้ว
เด็ก ยังปลอดภัยใช่ไหม
ไม่มีปัญหาใหญ่แต่ร่างกายมารดาอ่อนแอสามเดือนแรกอันตรายที่สุดผู้หญิงจะต้องระมัดระวังอย่างมาก
ขอบคุณผู้วินิจฉัยหลูขอบคุณจริงๆ
ข้าน้อยขอตัวก่อน
สุหลานส่งแขก แต่ว่า โซกู การตั้งครรภ์นั้นอันตราย ชีวิตข้าก็สั้นลง หากเจ้าไม่ต้องการลูกก็บอกมาได้นะ
ข้าต้องการ ข้าต้องการให้ลูก สุขภาพแข็งแรง และคลอดอย่างปลอดภัย ข้าคิดชื่อไว้แล้ว ถ้าเป็นชาย จะชื่อจืออี้ ถ้าเป็นหญิง จะชื่อเหลียนจุน
รู้ใจข้า ท่านเมตตา รักนี้ถามฟ้า ธูปกลายเป็นเถ้า ขี้ผึ้งเป็นน้ำตา ดั่งใจของเราสอง <laughs> ชื่อนี้ดี